บานาบานานาบานานาบานานา อันนี้อันนี้ได้ใช่ไหม
Test ครับ test test
ชิมชิมชิม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมลาเต้ครับ
คิมครับ
เป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับ Toy Zero Plus ครั้งแรกเลยใช่ไหมของเราสองคน
ครั้งแรกครับสนุกมาก
ใช่ครับ ครั้งแรกเลย สนุกเนาะ
ไม่คิดว่า
เอาจริงๆเกือบจะได้เต้นด้วยแต่ว่า
ใช่ไหม เต้นแล้วพี่เต้นแล้ว ผมก็เต้นนิดนึงแต่ก็เต้นถือว่าเต้นนะ
ครับผม
เป็นไงบ้างแบบกับสี่ character ของ Toy Zero Plus
น่ารักน่ารักทุกตัวเลยครับใช่
อืม ทุกตัวเลย ครับ จริงๆอ่ะ
สี่ สี่ character
ใช่
ผมผม
ฮะ
เอาไม่มีอะไรไม่เอาแล้ว
อันนี้คือพยายามจะเล่นมุกให้มันเข้าตัวเองใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
แต่มันไม่เข้าหรอ
ไม่เข้าครับมันมันมันแป้งครับมัน
จริงๆน่ารัก น่ารักมากครับ ทุก character เลย
เออ
โดยเฉพาะน้องลูลูนะครับ เพราะว่าส่วนตัวคือมีอยู่หลายคอลเลกชันเลยครับ ชอบมากๆ
งั้นเดี๋ยว พี่ถามแทนเต้ให้ละระหว่างสี่ตัวกับตัวนี้ตัวไหนน่ารักกว่าคะ
ครับ
ตัวไหนน่ารักกว่าคะพี่คิม
พี่ก็พูดได้นะ
เออ เออมันก็ต้องเป็นตัวนี้อยู่แล้วครับ
ตัวนี้คือตัวไหนคะ
ตัวนี้ ตัวนี้
อ๋
อ๋อน้องลูลู
ตัวนี้ ตัวนี้ครับ
อโอเค
ตัวนี้
อืมอืม
โอเคไหมคะลาเต้
โอเคครับชัดเจนครับ
เออเมื่อกี้เห็นแบบว่าพี่คิมบอกว่าเต้เหมือน พี พี X Monster เหมือนยังไง เหมือนตรงไหนความเหมือน
อืม character นี้เขาจะมีความซนความดื้อครับ แล้วก็ชอบไปแบบเล่นกับตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนอย่างเช่นคอลเลกชันที่เป็นแบบแมวดารุมะอะไรอย่างเงี้ย
ตัวไหน
นึกออกปะ คือตัวนี้คือจะเป็นคอลเลกชันคอลเลกชันที่แบบว่าไปไปใส่ตัวนู้นตัวนี้
อ๋อ เอาพี่เป็นกูรูอะเนี่ย
ที่มีเยอะมากที่เหมือนร้านแบบอาร์ทอยโดยเฉพาะของ Toy Zero เนี่ยที่มีเยอะมากจริงๆนะครับ ตรงความดื้ออ่ะตรงความดื้อ
แต่ว่าเราว่าแต่ว่า พี พี X Monster เขาจะมีต้องมีความทำแก้มป่องๆหน่อยนะ
ไหนทำแก้มบอก
ไหนทำแก้มป่อง
กระป๋อง
<laughs> เหมือนไหมคะ
เหมือนเหมือนมากเลยฮะ
เออ
ไม่น่าใช่แล้วไม่น่าใช่
เออแต่ปกติแบบว่าแต่ละคนแบบเป็นสายสะสมอยู่แล้วหรือเปล่า
น่าจะเป็นแค่คิม
ผม แค่พี่คิมครับใช่ผมไม่ได้สะสม
อันนี้ไม่ฝ่ายซื้อให้บ้างครับนานๆนานๆที
บ้า อ่า
นานนาน
<laughs>
แต่ว่าวันนี้เขามีคอลเลกชันใหม่นะเป็นแบบคอลเลกชันตรุษจีนจะมีแบบชุดแบบชุดจีนแล้วมีแบบเสี่ยงเซียมซีด้วยอะไรอย่างเงี้ยลองไปกินยังคะ
อ่า
อ๋ออันนี้
เมื่อกี้ไปเล่นมาแล้ว
เอาพี่ได้ตอนไหน
ที่มันเป็นหมูแล้วเขย่าออกมาเป็นแบบมีคำอวยพรอย่างนี้
เอ้าผมยังไม่ได้เขย่าเลย
เอาเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวพาไปพาไปดู
โอเค
วันหลังนะ
ลองดูลองดูเออ
โอเคครับ
อ่างั้นให้น้องผู้ลองฝากแฟนๆหน่อยแบบว่าถ้าอยากหาของขวัญให้ในช่วงเทศกาลก็มาที่ Toy Zero Plus ได้
โอเคครับก็ ใครที่อยากหาของขวัญให้ ให้ใครก็ตามให้แฟนให้เพื่อนให้พ่อแม่พี่น้องครับก็สามารถมาได้ที่
ฮะ Toy Zero Plus ครับ มีตัว character ให้เลือกเยอะมากๆเลยครับ โดยเฉพาะน้องลูลูนะครับ ฝากไว้ด้วยตัวโปรดของคิมเองครับ
ได้ค่ะอ่ะ
แล้วเรามีมีฝากให้พี่ด้วยไหม
ฮะ
อะไรนะ
มีฝากให้พี่ด้วยไหม
ฝากให้พี่
อืม ก็เห็นบอกมีเพื่อนมีแฟนมีอะไรอย่างงี้แล้วแบบไม่เห็นมีพี่
ก็มีในนั้นแล้วไง
อ๋อเหรอ โอเค
ใช่
เออ ยังไงเขาซื้อให้อยู่แล้วอ่ะอ่ะมาย้อนถามหน่อยเป็นไงตอน
ครับ
ดี เอ็ม ดี
ดี เอ็มดี
ล่าสุดที่ผ่านไปกับ เจนสามใช่
fan meet Gen สาม
มันต้องชอบแค่ไหนคะ
โอ้
ชอบมาก
ฮะ
ชอบมากเลยเหรอเต้
ฮะ
ชอบมากเลยเหรอคะ
อ๋อผมผมผม พูดกับเขาเฉยๆว่าแบบชอบชอบมาก
เออ
หมายถึงเอ่อ fan meet วันนั้นใช่ไหม เราชอบบรรยากาศมาก
ใช่
เออพี่ก็
ใช่
ๆโอเค
ถามไงว่าต้องชอบแค่ไหนแค่นั้นเองบรรยากาศ
อ๋อโอเคครับ
โอเคมันเป็นยังไงบ้างมันเป็นยังไงบ้างแฟนมีตกับแบบ
อืม
ได้เจอแฟนๆครั้งแรก
ตื่นเต้นเนาะตอนตอนนั้นคือตอนนั้นคือตื่นเต้นมากตั้งแต่ตอนรู้ว่าแบบเอ้ยเรามีขึ้นโชว์ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราไม่รู้มาก่อนเพราะเราอยู่ Gen อื่นเนาะเขาแบบว่า fan meet Gen สามอย่างเงี้ยแล้วเรา Gen สี่อย่างเงี้ยไปขึ้นของ Gen สามด้วยนะอะไรก็ตื่นเต้นมาก
คือเซอร์ไพรส์
ใช่เซอร์ไพรส์ตัวเองด้วยตอนตอนแรกแล้วก็เซอร์ไพรส์คนที่เขามาดูด้วยไง
อ๋ออ๋อ อ่าโอเค
ใช่แล้วก็แต่ว่าจะบอกว่าเขาตั้งใจซ้อมมากเลยนะครับ
แต่ แต่ผมบอกบอกแต่ที่ญี่ปุ่นแล้วนี่ว่าแบบมี
ก็เราไปหลุด spoil ไงเหรอ
อ๋อ ใช่ผมผมหลุดที่ญี่ปุ่นอะ ขอโทษ
แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
โอเค
เออ
แต่มันก็ล็อกมงอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เต้ล็อกมงเหรอคะ
ล็อกบ้างครับ
อ๋อ อ่ะงั้นพี่ถามหน่อยว่าใครเป็นคนเลือกเพลงสำหรับโชว์คู่ของเรา
โชว์คู่นี้ผม
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเป็นเพลงเวลาเลือกเพลงนะคะก็เราก็จะปรึกษากันตลอด
ก็ ก็ต้องคุยกันก่อนครับว่า
และ
โอเคไหม
โอเคไหมอะไร
แล้วอย่างเพลงในแฟนมีตนี่เราเลือกเพราะเราอยากถามเขาหรือว่าอยากให้เขาถามเรา
ใช่ เขาถามผมครับ
หืม
อยากให้เขาถามอ๋อ งั้นพี่คิมต้องถามนะต้องลองถามดูไหม
เออให้
เอาถามถามสามถามสี่ถาม
เอาต้องชอบแค่ไหนล่ะ
ไม่บอก
เอา
อ้าว
อะไรไม่ได้ใช่ไหม
ทำไมเราหักมุมแบบนั้นน่ะ
ไม่บอกตรงนี้
ใช่ไปบอกที่อื่นนะครับทุกคน
อ่ะแล้วโชว์เดี่ยวของคุณเป็นยังไงล่ะเต้
โชว์เดี่ยวครับก็
อาโชว์เดี่ยว
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นโชว์โชว์แรก ที่ขึ้นคนเดียวหรือเปล่า ใช่ครับก็ก็รู้สึกกดดันนิดนึงเพราะว่าก็ ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าใช่
อ่าเป็นไงครับผู้ชมเป็นไงบ้าง
อืม ภูมิใจมากครับ คือเราเห็นเขาซ้อมไงเราเห็นเขาแบบช่วงซ้อมคือแบบเขาตั้งใจมากแล้วก็ดูเหนื่อยเหนื่อยแทนเขาขนาดเราแบบซ้อมเพลงเดียวอะจำท่าเต้นแค่เพลงเดียวยังเหนื่อยขนาดนั้นนะแต่ว่าน้องๆคนอื่นรวมถึงเต้อย่างเงี้ยต้องจำทั้งเพลงหลายๆเพลงไงฮะรวมถึงเพลงเดี่ยวด้วย
เฮ้ยแต่แต่ว่าเพลงเดียวผมไม่มีเต้น
ก็นั่นแหละแต่ว่าเต้ต้องจำตอนเต้นกับเพลงรวมด้วยไงใช่ไหมแล้วก็เพลงของเราอีกอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็เลยแบบภูมิใจที่เขาทำออกมาดีมากเลย
อ่า แล้ววันนั้นแบบว่าที่มีแขกรับเชิญเป็นน้องเนยดูแบบว่าพี่คิมตื่นเต้นสุดเลยนะ
<chuckles> คือทุกคนรู้ว่าคิมชอบน้องหมีเนยอยู่แล้ว อยากเจอมาก แล้วแบบเราไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เจอนะตอนนั้น คือเป็นเซอร์ไพรส์ด้วย บอกตรงว่าบนเวทีไม่มีใครรู้เลยว่าน้องหมีเนยจะมา อย่างเงี้ยครับ พอเห็นปุ๊บ จริงๆอยากวิ่งเข้าไปกอด
อันนั้นอันนั้นเซอร์ไพรส์สุดๆทุกคนงงมากใช่
จริงๆทุกคนเซอร์ไพรส์หมดเลย อยากวิ่งไปกอด แต่ว่าเกรงใจเขาก็เลยไปแตะๆดูว่าแบบ อุ้ยนุ่มอ่ะ นุ่มมากเลยอย่างเงี้ย
อ๋อผมเหรอขอบคุณนะพี่นุ่ม
หมีเนย
อ๋อโอเค
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรคืออยากให้เขาวิ่งมาก่อนเราเหรอเต้
ไม่ไม่ครับให้แบบเขาแตะเฉยๆแล้วแบบเฮ้ยตัวเรานุ่ม
อ๋อ
นุ่มตรงไหนแข็งปัก
ที่แบบเขาชมเราบ้างอะไรอย่างนี้
อยากให้เขาชมเราบ้าง
อ๋อ
ใช่ทุกทีมีแต่แบบโอ้อะไรไม่รู้
ปกติไม่ค่อยชมหรอคะ
ชมครับ เขาน่าจะ เหมือนกับว่าเราชมเขาบ่อยจนเขาติด พอวันไหนไม่ชมแบบ
อ๋อ
ก็งอแงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋องอแงด้วย
อ๋อเดี๋ยวนี้การเวลาเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนเหรอ
อ่าแล้วแต่คนนะครับ
อา
เออ
คนเราเปลี่ยนได้ทุกวัน
อืม
เออแต่ไม่เปลี่ยนใจนะตอนเนี้ย
ไม่เปลี่ยนหรอกไม่เปลี่ยน
เออเพราะว่ามีคนคอยซ้อนท้ายแล้วเนอะมันสบายแล้วรถมัน balance ละ
ซ้อนท้ายอ่า อะไรดี
เออ
ซ้อนมอไซค์
อ่า
นานๆทีครับ นานๆที
แต่คู่เรานี่คือเพื่อนๆแบบแซวตลอดเลยนะ ว่าตอนแรกแบบว่าเฮ้ยเชียงใหม่แบบหน้าปากซอยเลยตอนนี้เชียงใหม่ไม่หน้าปากซอยแล้วญี่ปุ่นคือหน้าปากซอยนะ
<laughs> คือจริงๆ
บอก
จริงๆ คือคิมอะไม่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วแบบว่า โอกาสมันพอดีที่แบบมีเพื่อนๆกันไปกันหมดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยว่าเออถ้าเราไปช่วงนี้ก็ด
แล้วทำไมเราบินีตามหลังอะคะ
เรามีงานนะครับ
อ๋อ
มีงานที่นี่แหละ ที่สยามนี่แหละครับ ใช่ ก็เสร็จงานก็บินไปเจอเพื่อนๆคนอื่นๆด้วย แต่ว่าบังเอิญว่าคนอื่นกลับก่อน <laughs> ก็เลยเหลือกันไม่กี่คนฮะ ก็เลยใช
อ๋อ แต่มัน่เป็นแบบพอแบบไลฟ์กลางคืนปุ๊บอีกวันหนึ่งบินเลยนะ
คือจริงๆต้องบอกว่าบินวันนั้นเลยครับ คือ
อ๋อ
ออกจากสยามไปสนามบินเลยใช่
อ๋อ
เพราะว่าเรารีบนิดนึงฮะ
คือไม่ไม่อาบน้ำอะอะไร
ไม่
อ๋อ
รีบไง
โอเค
อยากเจอไง
ก็ถึงว่าอยากเจอใคร
อยากเจอ
อ๋อคนที่ญี่ปุ่น
ก็พวกเราไงเพื่อนๆเรา
อ๋อพวกเราโอเค
แล้วตอนที่พี่คิมบินมาเจอมันเป็นยังไงเราอยู่คนเดียวพอมีเขามาแล้วมันเป็นยังไง
ก็ ไม่เหงาครับทุกคน
อ๋อ
ก็ไม่ค่อยอยากเหงาเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ก็คือก็คือก็ไปไหนก็ไปกับเขาตลอดอะไรเงี้ยให้เขาไปส่งหน่อยอะไรเงี้ยก็มีเพื่อน
แต่ว่าพอเขาบินมาถึงเขายังไม่ได้อาบน้ำนะโอเคหรอตอนที่มาถึงอะ
อ่า ก็โอเคนะครับเพราะว่า
ยังหอมเหมือนเดิมปะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
อ๋อ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มันดมด้วยเหรอ
ลาเต้เราเปลี่ยนแปลงเยอะกันนะช่วงนี้
<laughs> ดมตอนไหนอะ
อืมไม่ได้กิน
เออล่าสุดแบบพี่คิมมีต้องมีเต้นทำไมเราถึงต้องรวบตลอดเลยพอมันมีการเกิดการแบบคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
บอกเขา
มันเป็นไง
พี่พูด
ไปเลย
คะเวท
พี่
บอกเขา
เวท
พูดเลย
ไปเอาบอกเขาไป
เวทที่ใช้ยกน้ำหนักมันใช้ไม่ได้แล้วเหรอเต้
บอกเขา
อะไรนะครับ
เวทที่ใช้ยกน้ำหนักไม่ได้แล้วเหรอคะ
ไปดิ
เวทเหรอครับอ่ามันก็ใช้ได้ครับ
แต่ว่าคุณรวบเดี๋ยวนี้คุณรวบพี่คิมมือเดียวเลยนะ
พอๆกับอ่าน้ำหนักเวทเลยครับ
โอ้โห
อ๋อ หยอกหยอก
ยังไงยังไงห่วงเหรอหรือแบบช่วงนี้เขาเต้นไม่ให้เต้น
เออทำไมต้องทำไมต้องขัดขวางตลอดเลย
คอนเทนต์มันไม่เคยจบเพลงเลยนะเต้
ไม่ก็จริงๆเขาก็ให้เขาเต้นได้
เนี่ยตอนตอนอยู่อยู่อย่างเงี้ย
แต่แต่แต่ด้วยแต่ว่าเราอยากแกล้งเขาไง
อ๋อ
เป็นเราเหมือนเป็นมาร
มันไม่เคยไปถึงครึ่งเพลงเลยสักอันนะ
<laughs> เอาเพลงนั้นผมไม่ถึงนะ เราเราจะได้ถึงปะ
ไม่รู้ไม่มีสติเลยตอนนั้นอะแบบตกใจ
เออ
ถึงถึงถึงครับ
มันเป็นช่วงวินาทีที่วุบแล้วมันหายไปเลยนะจอดำเลยนะ
ใช่ฮะ
เอาจอดับเลยครับ
คือเราเราคือโฟกัสท่าเต้นอยู่ว่าเราจะเต้นถูกไหมอะไรเงี้ยแล้ววึบเลยไปเลยก็นึกว่าเขาจะล้มหรือเปล่าแต่พอมาย้อนดูคลิปปุ๊บไม่น่าใช่
เออ
จริงๆก็เกือบล้ม
อ๋อคือจะล้มก็เลยจับไว้
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ที่ผมสะดุดขาตัวเองครับ
ทำไมคะมันห่วงเหรอ อาการมันเป็นยังไงลาเต้เล่าให้พี่ฟังหน่อย
ไม่ผมผมผมสะดุดขาตัวเองครับแล้วก็แบบเอ้ยเอียนไปหาเขาอะไรเงี้ยโลกโลกมันแบบ โลกมัน <laughs> เขาเรียกว่าโลกโลกเอียงเหรอ
เราหลงเสน่ห์อะไรเขาสุดเนี่ยตอนนั้น
หืมอ่า ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่ครับก็เขาก็จะมี ความคิดในมุมของผู้ใหญ่ที่เรายังไม่เคยผ่านจุดนั้นมา เราก็จะปรึกษาอะไรเขาได้หลายๆอย่างทุกเรื่อง ใช่
แล้วว่าอะไรอีกคะ
ครับ
มีแค่นี้หรอ
มีแค่นี้เองเหรอพี่พิมถาม
มีเยอะมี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 ครับแต่ว่า แต่ว่าตอนนี้คิดยังไม่ออก <laughs>
คือดีไปหมดใช่ไหมพี่คิมดีไปหมดอ่า
ใช่ครับดีก็ดีดีครับดี
อ่ะงั้นขอถามอีกหนึ่งคอนเทนต์ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยมา กับไซอิ๋วสิ
<laughs>
Oh my god
เราจับฉลากเหรอหรืออะไรยังไง
คือผม เลือกเองครับสารภาพ
อ่า
เพราะว่าอะไรเพราะเราอยากทำอะไรใหม่ๆแต่ว่ามันใหม่เกิน
อ่า
จริงๆผมว่าจะใส่หนวดเข้าไปด้วยครับ
คือคือตอนแรกอ่ะที่ที่แบบคุยกับพี่เขาคือว่าแต่งหล่อๆเป็นแบบแบบตือไว้กายเป็นแบบซวยเจ๋งแบบหล่อๆอะไรเงี้ยเราไม่ได้ติดภาพแบบเหมือนในหนังเป๊ะๆ แต่พอชุดมาถึงปุ๊บ พี่อันนี้มันมันหล่อตรงไหน
อ่ะ
<laughs> ฮะ
โอเค
ก็แบบ ก็เลยก็โอเคใส่ก็ได้แบบจะได้แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วไม่รู้ทุกคนชอบกันหรือเปล่า แล้วเราเป็นไง
ของผมอะครับก็ คิดว่า โอเคนะเพราะว่า
ก็ใช่สิเราไม่ต้องใส่พุงนี่ <chuckles>
ไม่จริงสลับกันก็ได้แต่แต่พี่คิมแบบชอบ
อ๋อ แต่ว่าสนุกมันสนุกอ่ะมันดูแบบเนี่ย
ตือโป๊ยไก่อะ
เออเป็นหมูแบบไหนเป็นหมูหวานหรือเปล่า
เนี่ย หวานไหมอ่ะ
อร่อยครับอร่อย
อุ๊ย
เอ้ย รู้ได้ไงอีกแล้วลาเต้
ไม่ผมหมายถึงหมูหมูหมูหวานที่แบบเขากินกับอ่าข้าวราดแกงอะไรเงี้ยอร่อย
อ๋อเจ็บไหมข้างๆอ่ะมันถลอกไปหมดแล้วน่ะ แล้วเขาหล่อไหมเขาแต่งหล่อไหม
หล่อครับ จริง ๆ ก็หล่อทุกชุดอยู่แล้ว
อืม
อ่ะตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนละคะ
เตรียมตัวอะไรครับ
แล้วเรื่องอะไรเหรอครับ
อุ้ยไหนพี่พูดชื่อได้เหรอ
<chuckles>
พูดชื่อเรื่องได้หรือเปล่า
เรื่องไหนครับ
เอ่อ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วเอาอะ คู่เราเนี่ยคู่เรา
คนเขาหลุด spoil นะเราต้องหลุดบ้างแล้วแหละ
เรา สักนิดนะ
ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ไหม เอาเป็นเปอร์เซ็นต์ไหม จะได้ไม่ต้องแบบ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
detail อุ๊ย น้อยไป
เอาเหรอเอาเอา
จริง เอาบอกความจริงเข้าไปเลย
เอาพี่พูดเลยพี่พูดเลย
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้
มันลองไป fitting ชุดยัง
ชุดอะไรเหรอครับ
ว้ายลาเต้
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
เงินฝากเงินฝาก เออ
แต่แต่ว่า
ไม่เป็นไรค่ะให้พี่คิมให้พี่คิมจ่ายนะ
หารเท่า โอ๊ย แค่แบบทุกวันนี้เลี้ยงเขาก็แบบหมดไปเยอะเหมือนกันครับ
โอ้โหพี่
แต่ละวัน แต่ละมื้อ
ผมดูแย่เลยนะเนี่ย
แต่เราแต่พี่ก็เต็มใจ
เออ แต่พี่ก็เต็มจะเออเออ
ไม่ได้ว่า ก็ไม่ได้ว่า พี่แค่บอกเขาเฉย
ลาเต้เก็บอาการหน่อยค่ะ
ผมผมก็เต็มใจที่ไปกิน <laughs> ไปกินข้าว
ๆ โอ๊ย คนกินฟรีใครไม่เต็มใจล่ะเต้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับโอเค
อ่ะแต่แปลว่าแบบปีนี้เราจะได้เห็นแล้วใช่ไหม
คิดว่าครับ
เห็นอะไรครับ
เชื่อว่า
เห็นอะไร
ได้เห็นเราใน แบบมาทำงานออกงานอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อโอเคได้เห็นเราบ่อยขึ้น
โอเค
ครับ
ถ้างั้นให้ฝากแฟนๆให้รอลุ้นเนอะสิบเปอร์เซ็นต์ที่กำลังจะเกิดเป็นเรื่องอะไร
ครับผม ใกล้แล้วครับทุกคน ใกล้แล้ว
ก็อยาก
รอกันอีกนิดเดียว
อยากให้ทุกคนอดทนรอนิดนึง
พวกเราก็พยายามแบบเต็มที่ครับว่า เชื่อว่าออกมาดีแน่นอน คุ้มค่ากับการรอคอยเนาะ
อืม
อืม
อะไรรอรออะไรครับ
ไม่ว่าอะไรจะออกมาไง
อ๋อใช่
ก็เราสองคนก็
เราให้เราพบกันละกันเนอะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
พี่ออมน่าจะฟาดผมแล้วแหละ
เอาพี่เต้เราฝากพี่แต่อย่าหลุดนะ
ครับ ก็ ฝากทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามพวกเรามากๆนะครับก็อดทนนะครับทุกคนอีกนิดเดียว ครับ
อดทนไปด้วยกันครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อ่ะอินเสิร์ต
<laughs>